ตั้งมั่น จะสามารถป้องกันขันแข็ง ถึงแม้ว่า ศัตรูผู้มีแรง มายุดแย่งก็จะประหลาดไป ขอแต่เพียงให้เราอย่าพลานยาก
ครับพี่น้องเอ้ย ยังสุขสบายดีกันอยู่ไหม ผมก็ไม่ค่อยได้มาเยี่ยมเยือนนะครับเพราะว่าเฝ้ากระทรวงมหาดไทยอยู่ ถูกมอบหมาย จากกำนันและคณะกรรมการกปปส มีมติว่า ให้ยึดสถานที่ราชการอย่าให้ทรราชมันเข้าไปได้ก็ต้องไปปฏิบัติหน้าที่ ตามคำสั่งของมวลมหาประชาชน เดี๋ยวจะลืม มาวันนี้ก็จะมาบอกบุญ นานๆได้ทำบุญให้แผ่นดิน ในวันพรุ่งนี้นะครับ คณะกรรมการกปปสที่ดูที่กระทรวงมหาดไทย ได้ มีความเห็นชอบร่วมกันว่า เราอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยมา ร้อยกว่าวันแล้ว เห็นว่า จารุพงษ์เรืองสุวรรณเนี่ย อดีต เสนาบดีกระทรวงมหาดไทย บังอาจ ประกาศ ในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ไม่ยอมรับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญ และสนับสนุนเห็นด้วยกับการแบ่งแยกประเทศไทยครับพี่น้อง ซึ่งแน่นอน พฤติกรรมการกระทำเช่นว่านั้น เขาคือขบฏตัวจริงไม่ใช่พี่น้องมวลมหาประชาชน ดังนั้น เราเห็นว่า ควรที่จะกระทำการเป็นพิธีกรรม เพื่อ ถวายความจงรักภักดีต่อพระบิดาประวัติศาสตร์ไทย สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เป็นผู้ เป็นเสนาบดีคนแรกของกระทรวงมหาดไทย เป็นผู้ วางแผนการเพื่อให้มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยแบ่งออกเป็นเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดแต่หนึ่งประเทศตั้งแต่บัดนั้นมาครับพี่น้อง แต่จารุพงศ์เข้าไปนั่งเป็นเสนาบดีอดีตกับกระทำ เนรคุณต่อแผ่นดิน ไม่จงรักภักดี เราจึงทำพิธี บวงสรวง ตามพิธีพราหมณ์ได้เชิญพราหมณ์หลวง เพื่อสักการะบูชาดวงวิญญาณของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เพื่อเป็นสิริมงคล และเป็นการ แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลนี้เมื่อทรยศต่อแผ่นดินอยู่ไม่ได้เพื่อประกาศชัยชนะอย่างเป็นทางการของมวลมหาประชาชน ในทางพิธีกรรม ดังนั้นพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาเป็นต้นไปประมาณเที่ยง แล้วก็ได้เชิญพระสงฆ์ เก้าวัด นะครับเพื่อมาสวดเป็นมงคล เพราะพวกเราจะได้รักษากระทรวงมหาดไทยเอาไว้ให้รัฐบาลที่เป็นของมวลมหาประชาชนซึ่งอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็จะถึงแล้วครับพี่น้อง ก็ขอเชิญชวนพี่น้อง ที่มีจิตศรัทธาไปร่วมกันได้ตามอัธยาศัย เพื่อหล่อหลอมดวงจิตวิญญาณเป็นหนึ่งเดียวเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษของเราครับพี่น้อง และก่อนจะปราศัยในเรื่องสถานการณ์ พอสังเขปก็ต้องพูดถึง บริษัทสยามโภชนากรวันก่อนผมมาพูดที่นี่ แล้วก็ได้ข้อมูลมาว่า มีการจ่ายโบนัสให้กับคนเขมรสี่วันคนไทยสามวัน พี่น้อง ผู้บริหารก็ได้ให้ข้อมูลว่าข้อมูลคลาดเคลื่อน เมื่อข้อมูลคลาดเคลื่อนผมก็ต้องขอโทษต่อผู้บริหารบริษัทนี้ แล้วก็ ขอขอบคุณเสียด้วยซ้ำ ที่หลังจากได้ไปแก้ไขปัญหา วันที่ห้ามีนาคมบริษัทก็รับคนงานทุกคนเข้าทำงานเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ไม่ได้มีเจตนาไปว่าบริษัทแต่มีเจตนาจะไปด่าไอ้เฉลิม เพราะมันเป็นรัฐมนตรีมหาดอบันรัฐมนตรีแรงงานมันแก้ปัญหาไม่ได้ พอผมไปปัญหาก็จบผมเป็นดีกว่ามันใช่ไหมพี่น้อง ไอ้นี่ไม่ใช่อยากจะเป็นนะพูดเล่นๆเราไม่ต้องการเป็นอะไรทั้งนั้น แต่เราต้องการขับไล่ทรราชและเราจะรักษาประเทศชาติไว้ให้ลูกหลานของเรานี่คือปณิธานของมวลมหาประชาชน ผมจะไม่ค่อยพูดถึงนางผีบ้า นายกยิ่งลักษณ์มากนัก เพราะผมเป็นห่วงว่าถ้าใครไปดูเธอพูดบ่อยๆก็จะบ้าตามเธอไป ผมก็เป็นห่วงน้องกำนันสุเทพของผม ถ้าไปใส่ใจมากเดี๋ยวก็จะเพี้ยนไปได้นะ อย่าไปสนใจมัน เพราะคนมันสติแตก มันบ้าไปแล้ว ถ้าไปตามมันเราจะบ้าด้วย เพราะนั้นให้มันบ้าคนเดียวเราจะไปบ้ากับมัน เพราะพูดแล้วไม่รู้เรื่อง ใครฟังรู้เรื่องคนนั้นก็ผิดมนุษย์ เพราะมันไม่ได้พูดภาษามนุษย์ ถ้อยคำเอามาร้อยเรียงกันแล้วมันแปลไม่ได้ว่าอะไร ดังนั้น สิ่งที่พี่น้องจะต้องตระหนักวันนี้ ชัดเจนแล้ว สิ่งที่เราออกมาต่อต้าน โดยเราเห็นว่ารัฐบาลนี้ หมดความชอบธรรม เพราะบังอาจ ปฏิเสธอำนาจศาลรัฐธรรมนูญ และไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยไว้หลายเรื่องแล้ว เราปวงชนชาวไทย จึงมีสิทธิ์โดยสมบูรณ์ที่จะต่อต้านขับไล่รัฐบาลโดยสันติวิธี ยืนยัน ยืนยันเพื่อพี่น้องอย่าได้สับสนอะไรทั้งสิ้น และเรารู้ได้อย่างไร ว่ารัฐบาลนางยิ่งลักษณ์หมดความชอบธรรม เพราะเข้าบริหารประเทศ ออกพรบนิรโทษกรรมให้คนโกง เมื่อเราออกมาต่อต้าน มันก็เอาใช้ตำรวจบ้างโจรบ้าง ไอ้พวกดำเสื้ออะไรก็ไม่รู้มาไล่ยิงเข่นฆ่าพวกเราเสียชีวิตไปแล้วยี่สิบสามคนบาดเจ็บเจ็ดร้อยกว่านี่แหละครับเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญว่าเธอหมดความชอบธรรมอย่างสมบูรณ์ และเมื่อวันที่สิบสอง ศาลรัฐธรรมนูญเก้าต่อศูนย์เห็นว่าการออกกฎหมายพระราชบัญญัติ ให้กระทรวงการคลังกู้เงินผิดรัฐธรรมนูญเราจึงรอดการเป็นหนี้ไปครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องไม่ออกมาต่อสู้ ศาลไม่มีคำพิพากษาแบบนี้ ลูกหลานไทยทุกคน รวมทั้งลูกหลานไอ้พวกเสื้อแดงด้วย ลูกหลานไอ้นางนกแสกด้วยลูกหลานไอ้พวกทุกคนด้วย เราไม่ได้มีความขัดแย้งเป็นการส่วนตัวกับรัฐบาลทรราชและระบบทักษิณ แต่เรายืนอยู่บนผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน อย่าตีความ บอกว่านี่เป็นความขัดแย้งระหว่างกำนัน กับนางยิ่งลักษณ์ อย่าตีความว่าเป็นการขัดแย้งระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทย แต่เป็นความ ขัดแย้งระหว่างมวลมหาประชาชนผู้จงรักภักดีต่อแผ่นดินกับทรราชที่จะโกงชาติกินบ้านกินเมืองและฆ่าประชาชน ไม่มีอะไรส่วนตัว เราไม่ได้อะไรเป็นการส่วนตัว ฉะนั้นพี่น้องสังเกตไหมอีนางผีบ้าเวลาร้องไห้มันร้องไห้ตอนไหนรู้ไหม ตอนชาวนาขายข้าวไม่ได้มันโกงชาวนาชาวนาฆ่าตัวตายมันไม่ได้ร้องไห้เลยนะ ขนาดตำรวจ พวกเขาแท้ๆที่ไปตายมันยังนั่งยองเลยนะครับวาย มันไม่เสียใจ มันยังไม่กล้านั่งให้เรียบร้อยเลยมันนั่งยองยองยองโอ้ยโอ้ยโอ้ยน่ากลัว ขนลุกเลยว้าว สกปรกชิบเพงเลย คนอะไรโสโครกเว้ย ขนลุกเลยนะเนี่ยพูดไปอ่ะ เพราะนั้นพี่น้องเห็นไหมมันไม่ได้มีความจริงจังจริงใจอะไรแต่มันร้องตอนไหนรู้ไหม พอศาลมีคำวินิจฉัยว่าเงินสองล้านล้านพวกมันจะโกงไม่ได้สามสิบเปอร์เซ็นต์มันร้องเกือบตายโอ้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  โอ้ มันร้องยิ่งกว่าพ่อแม่มันตายอีกครับพี่น้องเอ้ย เพราะมันไม่ได้กิน เพราะมันเสียประโยชน์ แล้วมันก็พูดอย่าเอาเรื่องกฎหมายมาเอ๊ะมึงจะบ้าหรือยังไง จะบ้ายังไง เป็นรัฐบาลไม่รักษากฎหมายมึงจะรักษากฎโกงอย่างเดียวเหรอ นี่คือพฤติกรรมของเผด็จการ การที่หล่อนบอกว่าฉันอยู่ในอำนาจเพื่อรักษาประชาธิปไตยนั่นคือธาตุแท้ของเผด็จการนับเป็นพันๆปีมาแล้วครับพี่น้อง มันไม่ต่างกับฮิตเลอร์เลย ฮิตเลอร์ในประเทศเยอรมันมันก็ตั้งพรรคนาซี ใหม่ๆมันได้คะแนนสิบสองเสียง พออีกเลือกอีกครั้งหนึ่งมันก็ได้ร้อยกว่าเสียงพอเลือกอีกครั้งหนึ่งมันได้สองร้อยสามสิบเสียงแล้วมันไปซื้อพรรคมาสองพรรคได้เป็นสี่ร้อยกว่าเสียงแล้วมันก็ได้อำนาจรัฐแล้วมันก็ฆ่าคนเอาแต่ประโยชน์ มันมาจากการเลือกตั้งเหมือนกัน ไอ้ระบบทักษิณนี่มันก็เหมือนกันใหม่ๆมันก็ได้ไม่มากพอได้ไปในสภามันซื้อพรรคซื้อคนพอได้มากมันก็เสพสุขมันก็ติดอำนาจ นั่นดังนั้นเธอจะมาบอกว่าเธออยู่เพื่อรักษาประชาธิปไตยนั้นไม่ใช่แต่เธออยู่เพื่อรักษาเผด็จการจะได้โกงกินบ้านเมืองต่อไป พี่น้องต้องรู้ ลอร์ดแอคตันเคยพูดไว้ เป็นภาษาอังกฤษบอกว่า power tend to corrupt absolute power corrupt absolutely แปลว่าอะไร ในอำนาจนั้นย่อมช่อฉนถ้าอำนาจเหลือล้นมันช่อฉนเบ็ดเสร็จครับพี่น้องนี่คือพฤติกรรมของนางยิ่งลักษณ์และระบอบทักษิณครับ ฉะนั้นผมสรุปเลยนะครับว่า ตอนนี้มันตายแน่ๆเดี๋ยวอีกไม่กี่วันผมคำนวณนะครับผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับศาลรัฐธรรมนูญคำนวณว่าศาลรัฐธรรมนูญจะต้องมีการวินิจฉัยและสุดท้ายมันก็อยู่ในอำนาจไม่ได้เลือกตั้งก็เป็นโมฆะ ไอ้เรื่องจำนำข้าวไม่ต้องพูดตายแน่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 แช่แป้งไปเลย นะครับเด็กก็รู้ว่าตาย ฉะนั้นมันตายแล้วรัฐบาลวันนี้มันตายแล้ว แต่ว่าเอาศพไว้กี่วันจะขวางหลุมไหนค่อยคิดกันแต่มันตายแน่ๆแล้ว ดังนั้นมวลมหาประชาชนก็ควรจะเตรียมพร้อม จัดประชุมผู้แทนตั้งสภาประชาชนไว้ก่อนเพื่อให้วุฒิสภาประธานวุฒิสภาโปรดเกล้ามีนายกคนใหม่และจะได้มีสภาประชาชนเป็นไปตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญทุกประการ ทุกประการ ฉะนั้นพวกมันจึงหน้ามืด เมื่อวันที่สิบไอ้ทักษิณมันโมโห ไอ้ทักษิณบอกว่าไอ้พวกมันรักมันไม่จริงไอ้พวกที่ออกมาพูดเจ้าๆเนี่ยไอ้พวกบ้าๆทั้งนั้นมันบอกแต่ไอ้พวกดีๆหายหัวไปไหนหมด มันโกรธมากนะครับ แสดงว่ามันมันเริ่มถอดใจแล้วนางยิ่งลักษณ์ก็ถอดใจแล้วแต่วันนี้พวกเสื้อแดงเริ่มกรีธาทัพมันไปประชุมที่อยุธยาวันพรุ่งนี้และเตรียมจะยกขบวนเข้ามาเพื่อจะมาต่อสู้มาทำร้ายพี่น้องครับเมื่อคืนกำนันประกาศแล้วว่าขอให้พวกเราออกมาชุมนุมกันเยอะๆยึดหลักสันติวิธีไม่ต้องกลัวแต่ยืนยันให้เห็นว่าเราคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ อันนี้สำคัญ ชุมนุมต่อชุมนุมใครสงบกว่าใครเรียบร้อยกว่าใครมากกว่าคำชี้ขาดอยู่ตรงนั้นในทางการเมือง ในทางกฎหมายก็ชนะอยู่แล้ว ในทางการเมืองก็ชนะอยู่แล้ว ไม่มีคำว่าแพ้ ใครไม่มาเดี๋ยวจะเสียใจให้รีบมาเตรียมตัวเอาไว้อย่าประมาท ลงทุนมาเยอะแล้ว เมื่อจะเข้าวินจะถึงจุดหมายปลายทาง โปรดมาทำความดีร่วมกันเพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติและประชาชนนี่คือพลเมืองดีของประเทศไทยครับพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีความสุขสวัสดีมีความภูมิใจในชีวิตที่เกิดมาได้มีส่วนร่วมกอบกู้ประเทศไทยตามเจตนารมณ์แห่งบรรพบุรุษไทยเอาไว้ไอ้ลูกหลานสืบไปกับพี่น้องเอ้ยเอาเอาเอา เอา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  ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่น้องครับ
ขอบคุณ